จับแล้วมือปืนยิงตำรวจจับตัวประกัน สน.เตาปูนจนมุมตำรวจโคราช เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจภูธรโพกลางตั้งจุดตรวจบริเวณบ้านโคกกระบือตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกาที่ผ่านมามีรถแท็กซี่ขับผ่านมาจึงทำการเรียกตรวจพบผู้โดยสารนั่งด้านหลังหนึ่งคนจึงขอตรวจค้นหลังจากการพูดคุยผู้ต้องหาได้วิ่งหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรโพกลางจึงทำการวิ่งจับกุมตัวเอาไว้ได้ สอบถามชื่อนายสันติเจอหลีอายุสามสิบเก้าปีตามหมายจับของสน.เตาปูนค่ะ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับ ที่ผู้ก่อเหตุที่สน.เตาปูนกรุงเทพจากการสอบสวนนายสันติเคยก่อเหตุในพื้นที่ตำบลโพกลางได้สร้อยคอทองคำหนักสิบบาทไปเมื่อวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและได้หลบหนีไปและเมื่อคืนที่ผ่านมาได้เหมารถแท็กซี่มาจากกรุงเทพจะไปบ้านญาติที่จังหวัดยโสธรและผ่านพื้นที่โพกลางจึงถูกจับกลุ่มไว้ได้พร้อมปืนขนาดจุดสามแปดหนึ่งกระบอก กระสุนปืนสิบห้านัดปืนพกขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก กระสุนจำนวนสิบเก้านัดโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในตัวเมือง ในหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ประสานสน.เตาปูนว่าจะนำตัวกลับไปดำเนินคดีที่กรุงเทพมหานครต่อไป News24 สถานีประชาชนสมชายยำเกรงภาพข่าวพลดาสุวรรณรายงาน